สัตว์ ช้าง ช้าง ม้า ม้า เสือ เสือ ไก่ ไก่ ลิง ลิง หมู หมู แมว แมว หมา หมา สิงโต สิงโต งู งู ปลา ปลา นก นก แกะ แกะ แพะ แพะ เป็ด เป็ด เต่า เต่า ผีเสื้อ ผีเสื้อ ลองดูซิว่าในรูปนี้มีสัตว์อะไรบ้าง สิงโต เสือ ลิง ม้า ช้าง